โอ้อยู่ครับอยู่ พันอีกแล้ว ใสสวยเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามายามเบ็ดกันนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงหมายที่ผมใส่ไว้เมื่อเย็นแล้วครับผม ไปครับลุยครับลุย ตรงนี้เบ็ดหายนะครับผม โอ้โห จมครับจม พันอยู่ข้างล่างครับผม โอ้โห ติดอะไรเนี่ย โอ้โหปลาดุกครับผม โอ้โหตัวใหญ่เลยครับ เต็มไม้เต็มมือเลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะปลดตรงนี้เลยครับ ติดหญ้าพันเยอะมากครับ แต้มแรกมาแล้วครับผมเป็นปลาดุกครับผม ใสสวยเลยนะครับ มาถึงคันนี้ก็จมเหมือนกันครับ พันใหญ่แล้วครับผม แน่นเลยครับ เป็นปลาดุกครับผม เกือบตายครับผม โอ้โหไซส์เท่าเมื่อกี้เลยครับ ถือว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไซส์สวยเลยครับผม ใกล้จะตายครับ ติดนานเกินครับ นี่ครับผม ตรงนี้เหมือนจะมีร่องรอยการดึงนะครับ พันอีกแล้วครับผม ไม่น่าจะอยู่ครับถ้าทรงนี้ ไปแล้วครับผม ไม่อยู่ครับผม ตรงนี้สายวิ่งครับแต่ไม่รู้ปลาอะไรครับ ปลาหมอครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับ ปล่อยนะครับตัวนี้ ปล่อยนะครับผมตัวนี้ ตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นครับผม พันอีกแล้วครับ ดึงดู ไม่ขาดครับ ต้องลงอีกแล้ว เหนียวจัดครับ มีตัวครับมีตัว เหนียวจัดครับ เป็นปลาดุกครับ ขึ้นมาก่อนครับ นี่ครับผมตัวที่สามมาแล้วครับ ตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นนะครับ เห็นใบบัวโยกๆครับเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ โอ้ใช่ครับใช่ครับ พันใบบัวอยู่ครับ โอ้ยปลาดุกครับผม ตัวที่สี่มาแล้วครับผม นี่ครับผม มาถึงตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นนะครับผม โอ้โหพันอยู่ข้างล่างครับ โอ้โหอยู่ครับอยู่ โอ้โหพันอีกแล้ว ใสสวยเลยครับ เต็มไม้เต็มมือเลยครับผม โอ้ใสสวยเลยครับ วันนี้ได้ไซส์นี้อยู่สามตัวแล้วนะครับผม มาชมผลงานของผมคืนนี้กันนะครับผม ได้ปลาดุกมาห้าตัวครับผม มาแปลกครับวันนี้ เป็นปลาดุกล้วนเลยนะครับวันนี้ ได้ไซส์ใหญ่มาสามตัวครับผม ถือว่าไซส์สวยเลยนะครับ ไซส์เล็กอีกสองตัวครับผม เดี๋ยวรอมาลุ้นตอนเช้าอีกทีครับผม มาครับ เช้ามาก็มาถึงหมายแล้วนะครับผม มากู้เบ็ดกันครับผม โอ้ยทุกวันนี้สว่างเร็วมากเลยครับ ตีห้าครึ่งนี่สว่างแล้วนะครับผม โอ้ยไม่มีโดนเลยครับ เงียบกริบเลยครับช่วงเช้า มาดูคันนี้กันครับ เบ็ดจมนะครับผม พันอยู่ข้างล่างอีกแล้วครับผม โอ้โหยังอยู่ครับยังอยู่ อ้าวไม่อยู่แล้วครับผม เมื่อกี้ยังเห็นดิ้นอยู่เลยนะครับ หลุดไปแล้วครับ ตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นนะครับผม น่าจะพันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วครับ พันอีกแล้วครับผม ปลาดุกนะครับผมแต่ตายใช่แล้วครับ นี่ครับตัวแรกของเช้านี้ครับผม ตรงนี้อาการเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ ได้ตัวเฉยครับผมแต่ตายครับ ปลาดุกอีกแล้วครับผม ใสสวยอยู่นะครับ นี่ครับผมผลงานเช้านี้ครับ ได้ปลาดุกมาสองตัวนะครับ แต่ตายทั้งสองตัวเลยครับน่าเสียดายมาก โอ้นี่ขนาดหกโมงนะครับแดดจ้าเลยครับร้อนเลยนะครับ ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่เลยครับช่วงนี้ แต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ